หลวงพ่อท่านบอก เองปาณาติบาตเยอะเองต้องอยู่กับพระ ห้ามไปไหนนาน ให้เองสวดมนต์แผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญ แล้วพิจารณาทุกวัน คิดไปทางโลกให้กลับมาอยู่กับพระนะเดี๋ยวเองโดนอีกนะ <laughs> โอ้ย มันเคยโดนแล้วมันก็กลัวนะทุก <laughs> เหมือนเราเป็นแผลเนี่ยแผลเป็นหนองแถวไหนเนี่ย มันก็กังวลนะนะ มันคำไอ้อย่าเป็นอีกนะ <laughs> เนี่ยลองลองดูเลย <laughs> มันก็ระวัง เวลาคิดไปไหนนานๆก็ก็กลับมาคิดไม่นานนะ เขากลับมาอยู่กับพระ มากำพระมาสวดมนต์มาแผ่เมตตาไป ทำอย่างนี้มา โอ้จนทุกวันเนี้ย โชคดีนะ ถ้าไม่เจอท่านเราก็ไม่มีแนวทาง หลวงตาเชื่อนะพระเนี่ย พระเนี่ย ที่เราหล่อเนี่ย อันนี้สงเยอะ เนี่ยพระเนี่ย จนกว่า รูปลักษณ์ท่านจะเป็นผงแล้วนะ ตายไปก็ไปเป็นเทวดานะเป็นเทวดาก็เนี่ยพระเนี่ย ใครมาไหว้ก็อายุยืนถึงบนสายใหญ่ ดังนั้น ตอนที่ฝึกท่านถึงให้ดู สายใยแห่งกรรม ขนาดคนในท้องเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันยังไม่มี รู้เลยเป็นอะไร ท่านให้ลูกศิษย์ดูยังรู้เลยเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเกิดมาเป็นยังไงยังไงนะ แต่ถ้าบอกมันเปลี่ยนได้โดยกรรม ปัจจุบันเนี่ยมันมาจากอดีต ถ้าออกมาแล้วพ่อแม่เขาเปลี่ยนได้เขาบอก เปลี่ยนให้มันบวชก็ได้ เปลี่ยนให้มันไปเรียนหนังสือก็ได้ <laughs> มันเปลี่ยนโดยโดยกรรมสิ่งแวดล้อมมันแหละ เหมือนเราเนี่ย ถ้าเราไม่เจอหลวงพ่อเราก็เปลี่ยนไม่ได้ไง ใช่ไหม ถ้าเราไม่ไม่ไม่มาสวดมนต์เราก็เปลี่ยนไม่ได้ เราก็ไปตาม กรรม ตามสภาพสังคม เคยถามคนหลายคนนะ เกือบทุกคนนะ บอกถ้ารวยแล้วจะเข้าวัดไหมบอกไม่เข้า ทานอยู่ฮะเข้าอยู่นะ แต่จะต้องไป ลุยให้มันหมดนะนะถึงจะเข้าอะไรประมาณนั้นแหละ <laughs> ทุกคนนะ ใช่ไหมเออไอคนที่ตั้งใจมาจริงๆฝึก สร้างบารมีจริงๆเนี่ย มีน้อยนะทุก แต่ก็มีนะ คือบวชบวชคือมาปฏิบัติธรรมคือสร้างกำลัง คือเข้าใจเรื่องพระพุทธเจ้าพระปัจเจกพระอรหันต์เข้าใจในการเวียนว่ายตายเกิดมา เพราะว่าภพชาติ โอกาสสถานที่เวลาเนี่ย มันไม่ใช่จะมีอย่างเงี้ย โอกาสดีๆอย่างเงี้ยนะ คือไม่ถึงกับรวยไม่ถึงกับจนน่ะเรียกโอกาสดี ถ้ารวยจริงๆมันก็ไม่มาแล้ว <laughs> ถ้าจนจริงๆกูก็มัวแต่ทำมาหารับประทานอยู่นะ <laughs> ยกเว้นเบื่อ แค่นี้มาบวชอะไรอย่างนั้นน่ะ โดยอาศัยการเลี้ยงชีวิตไปด้วยฝึกไปด้วย สักพักก็ตายแล้ว เนี่ยอยู่ไม่กี่ปีแล้ว ร้อยปีสี่หมื่นวันใช่ไหมตุวันเย็บสี่ชั่วโมงเนี่ย เนี่ยนับนับอายุไปเนี่ยมันนั่งอยู่เนี่ย จะอยู่สักกี่วัน อ้าวตายนะตุ <laughs> ตายแล้วเกิดเลยนะ เพราะนั้นรีบๆซะ รีบๆทันปะ จะได้รีบๆตายไง จะได้รีบเกิดไง <laughs> จริงไหม ท่านว่าโชคดี โชคดีนะพูดถึงนะ ท่านถือว่าท่านมา เสวยบุญนะฮะ นะท่านถือว่าท่านมาเสวยบุญ เพราะว่าท่านไม่ต้องทำอะไร เราบริการ ทุกระดับ บริการให้ถึงฝั่งเลยนะเนี่ยว่าจริงๆแล้ว ป่วยเราก็ส่งโรงพยาบาลนะ รักษานะไม่ใช่ไม่รักษา เออ เวลาตายเราก็เผานะเอาไม่เอาไว้เราก็มันเหม็น ส่งวิญญาณให้เสร็จ ใช่ไหม เอาตู้มีอะไร
อ่าคำถามที่นี่ครับทำบุญยังไงถึงได้เกิดเป็นผู้ชายครับหลวงตา
โอ้ไม่ต้องทำอะไรหรอกสวดมนต์เนี่ยเป็นพรหมก็เลือกเกิดได้แล้ว
ครับ
เลือกเพศได้แล้ว
อ๋อ
มันก็เหมือน หลวงพ่อกัสสปะนะ
ครับ
ผู้ธุดงค์ ใหญ่ในพุทธกาลนั่นนะ องค์องค์ที่ธุดงค์นั่นแหละ องค์ที่พระเจ้ารอ ขนาดนิพพานแล้วยังรออยู่นะ
ครับ
ยังเอาเท้าออกมาเลย ท่านมาไม่ทัน
แล้วอย่างอย่างเราเนี่ยครับหลวงตาสมมุติว่าเราอาชาตินี้เราเกิดเป็นผู้ชายถ้าเกิดตายไปเป็นเทวดาเราก็ต้องเป็นเทวดาผู้ชายอย่างนี้นะครับ
ไม่แน่นะทุ
อ๋อ
ไม่แน่นะ เออจะนึกว่าจะจะเป็นเทวดาผู้ชายนะ มันก็เหมือนกับแม่พุทธเจ้านะใช่ไหม
อืม
เวลาเกิดขึ้นไปดาวดึงส์อ่ะ ยังเป็น ผู้ชาย เป็นผู้ชายนะทุ
ครับ ครับ
<laughs> ไม่ใช่ผู้หญิงนะ
อืม แต่เทวดาเวลาจะลงมาเกิดสามารถเลือกเพศได้ไหมครับ
ได้ฮะ เหมือนคู่คุณพ่อกัสสปะนะก็อยู่พรหมกันทั้งคู่ไง
ครับ อืม
ออกมาลงมาก็เป็นเศรษฐีทั้งคู่ไง เวลานอนเตียงเดียวกันนะนอนคนละข้าง ก็มาจากพรหมไง
ครับ
ชาติสุดท้ายไง
แล้วทำไมพรหม
เวลาแยกเวลาแยกเขาไปบวชเขาแยกกันสาม สามแยกเขาก็คนละแยกนะ
ครับ อ๋อ ทำไมชั้นพรหมถึงเป็นชั้นที่ ไม่มีเพศในการ
ไม่มีครับเป็นชั้นอยู่องค์เดียว
ครับ
เป็นชั้นที่ไปด้วย ไปด้วย อารมณ์ของความเบา
อ๋อ
ไม่ใช่พรหมวิหารนะ
ครับ
อันนั้นมันเป็น มันก็พรหมวิหารแล้วล่ะแต่ว่าจะไปมันต้องเบาไง จิตต้องเบาจิตต้องนิ่ง
คือไม่ว่าตอนเป็นมนุษย์จะเป็นหญิงหรือชายพอขึ้นพรหมปุ๊บ จิตไม่มีเพศ
ไม่มีฮะ
ครับ
อยู่คนเดียว ไม่มีการลื่นเริงอะไรทั้งสิ้นนั่งคนเดียวอยู่เลย
ครับ
ยิ่ง ยิ่งศาสนาอื่นเขาก็ขึ้นพรหมเยอะนะ
อืม
ขึ้นนะ
คนจะขึ้นพรหมได้ก็ต้อง
มีตบะ
บริกรรมภาวนาตบะ
เนี่ยสวดมนต์ภาวนาเนี่ย
อืม ถ้าเกิดว่าอยากที่จะเริ่มมีประโยชน์ต่อตัวเองที่หลวงตาว่าเนี่ยครับ
โอ้ประโยชน์ตนเองไม่ยากหรอก
ครับ
ยิ้มไว้ไว้ อารมณ์เสียให้เปลี่ยน
ครับ
ประโยชน์ตนเองอะ จิตจิตสบายธาตุก็ปกติ
อืม
ถ้าจิตเศร้าจิตรำคาญจิตอะไรก็ธาตุก็แปรไปตามนั้นอะ
ครับ
ตามคลื่นของจิตนั่นแหละ ใช่ไหม
อืม
จิตมันควบคุมอยู่ ควบคุมธาตุทั้งสี่ ตอนที่มันเกิดมันเกิดพร้อมกันไง
ครับ
เพราะนั้นเราควบคุมอารมณ์ดี จิตดีธาตุก็ดีนะ ที่ที่คนทำกรรม ถ้าเราฝึกในศาสตร์หลวงพ่อนะเรามองเราก็จะรู้ว่าเขาทำกรรมอะไร เพราะเขาบันทึกมันก็เป็นภาพอยู่ มันเป็นความรู้สึกเรามองนะ เรามองในส่วนดีมันก็จะมี ส่วนที่ไม่ดีก็จะมี ความรู้สึกตรงนั้นมันก็จะเป็นกระแสกรรมที่เขาทำ เขาทำอะไรมั่งนะ
ครับ
ปานาทินากาเมมุสา
อ๋อ
เขาทำดีอะไรมั่ง รักษาศีลเจริญภาวนาเจริญปัญญาให้ทาน
ครับ
อะไรกันเนี้ยอ่อนน้อมถ่อมตน โมทนาบุญอะไรพวกเนี้ย มันก็จะมีความรู้สึกอยู่
ก็คือการทำประโยชน์ที่หลวงตาว่าก็คือการทำจิตหรือทำใจเราให้เป็นประโยชน์
ถูกกับตัวเอง
กับตัวเอง
ถ้าเราเป็นประโยชน์กับตัวเองเนี่ย เวลาใครมองเขาก็มีความสุขอะ
ครับ
เพราะจิตเรามีคลื่นของความสุขไง
อืม
เอาง่ายๆตู้แผ่บ่อยๆอะ ถ้าตู้อยากเรียน เมตตาหลวงเมตตาใหญ่เนี่ยก็ว่าต้องไปท่องเมตตานู่นนู่นเนี่ยไม่ต้อง หลวงตาไม่เชื่อ ทุกอารมณ์ดีๆพูดดีทำดีคิดดี
ครับ
อยู่ในกรรมฐานมันสวดมนต์มันแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญบุญเข้าทุกตลอดเวลาเนี่ย ใครเห็นรักไหมเอา
อืม
คนมีความทุกข์มาเห็นตู้ ยังลืมความทุกข์เลย
ครับ
เมตตาสุดๆไหม
อืม
สุดๆเลยนะ แต่มันทำยากแค่นั้นนะ มันต้องทำตลอดนะ แต่คนที่ทำได้ก็คือคนที่มีเวลา ก็คือนักบวช เนี่ยนักบวชอยู่เงี้ย ถ้าท่านท่านทำได้จริงๆนะ ไม่ต้องอธิษฐานอะไรเลยอ่ะ เออเพียงแต่นึกอย่างเดียว
ครับ
เนี่ย ควบคุมอารมณ์ให้ดีอยู่ใน เนี่ยอยู่ในคลื่นเนี้ย
อืม
อยู่ในหลวงปู่อยู่ในพระ อยู่ในการแผ่เมตตาโมทนาบุญบันทึกบุญอยู่ในการอ่อนน้อมถ่อมตน อยู่กับบุญนั่นแหละ
ครับ
ใช้เวลาสักปีสองปีเนี่ยเอาปีแรกก็แล้วกัน พิสูจน์ได้เลยฮะ
พิสูจน์ได้เลย
ใช่ หรือแบบไหนก็ได้
ครับ
นึกก็ได้ อธิษฐานก็ได้
อืม
ฐานที่คนที่เคยผูกพันกับเราคนที่รู้จักเราอะไรเนี่ยที่เห็นเราเนี่ย ยังไงก็ได้อะ <laughs> จะต้อง <laughs> อะไรก็ได้ สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก็เข้ามาอะไรประมาณนี้
<laughs> ครับอืม
ใช่ไหมเออเราดูแล้วเฮ้ยอย่างนี้ผูกพันนี่หว่า นึกเลย
ครับก็เหมือนเป็นการทดสอบในสิ่งที่เรากำลังฝึกอยู่
ใช่เพราะตอนนั้นเขาดูเราอยู่
ครับ
คลื่นเรามันคลื่น
เป็นยังไง
ใช่ คือคลื่นที่มีพลังงาน
อืม ครับ
พลังงานมาจากโลกเนี่ยมาอยู่ที่เรา
อ๋อ
เพียงแต่เรามองไปแล้วเราก็ อธิษฐานเอา
ครับ
นึกเอา
อืม
ถ้าได้ก็โอเคแหละ เออใช่ไหม
อืมครับ
ไม่ใช่ว่า <laughs> นึกได้แต่ต้องดูก่อนว่าเขามีหรือไม่มีเออ
ครับ
ก็ต้องบอกด้วยว่า ตามตามกำลังที่มีก็แล้วกัน
อืม
หรือไม่ถ้าไม่มีก็ไปตักน้ำให้ฉันหน่อยอะไรพวกนี้ หรือสั่งกาแฟให้หน่อยอะไรประมาณนี้
อืมครับ
มันไม่ยากวิธีการพิสูจน์อะ
อันนี้มันเขาเรียกว่าบุญญาฤทธิ์หรือเปล่าครับหลวงตาหรือว่ามันเป็นคลื่นของ
มันเป็น
เมตตาคลื่นของพลังงาน
มันจะว่าบุญญาฤทธิ์ก็ใช่เพราะว่า คนมีบุญ ก็คือคนมีฤทธิ์
คนมีบุญ
ใช่
ก็คือคนมีฤทธิ์
ใช่เหมือนตุ๊มีสตังค์อ่ะตุ๊ก็มีฤทธิ์แล้ว ตุ๊
อืม
ชิกอย่างเดียวก็ไปไหนก็ได้เงิน
ครับ
ใช่ไหมมีฤทธิ์ไหม
อืม
เออ ตุ๊มีบุญอ่ะตุ๊ก็มีฤทธิ์แล้ว เขาเรียกว่าบุญญาฤทธิ์อ่ะ คนมีบุญกับคนก็ก็ต้องทำบุญเนี่ย ก็ต้องคิดถึงบุญนะ
ครับ
ใช่ไหมเออถ้าคิดถึงคลื่นไม่ดีเนี่ยคลื่นมันก็ตัดบุญเข้าไป
อืม
ไม่เห็นคิดยากเลยไม่คิดหลายชั้นอะไรกันนักหนา
ครับ
หลวงตาเนี่ยไม่ใช่คนคิด คิดหลายชั้นหลวงพ่อบอกเออเองก็ทำตัวให้สบายจิตอยู่กับบุญนี่แหละอยู่กับข้าอยู่กับพระอยู่กับการสวดมนต์วนไปวนมาอย่างนี้แหละ
ครับ
พิจารณา แล้วก็ทำตามที่ท่าน
อ๋อ
สอนไว้นี่แหละ ไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ หลวงตาครับแล้วทำไม เราถึงเอาจิตอยู่กับบุญได้ไม่นานครับมันก็ต้องมีคลื่นไม่ดีเข้ามาตลอดครับ
มันชินไง แต่ถ้าเราทดลองไปเรื่อยๆเนี่ยเราระวังนะทุ
ระวัง
ใช่ เราระวังมากล่ะเพราะกลัว
อืม ต้องรักษาไว้
อ้าวกลัวคลื่นไม่ดีเข้าเราอ่ะ
ครับ อืม
ปาณาติบาตเรามีมันเข้าเราจะว่าไง
ครับ
เราก็เปี้ยดิขนาดเราป่วยเรายังนึกถึงพระเลย
คลื่นที่คลื่นที่ไม่ดีก็คือกรรมที่ไม่ดีของเราด้วย
ใช่ ที่เราทำไว้ในอดีตเนี่ย
ครับ
พอเรานึกมันมาเลยนะ <laughs> มันไม่นึกยังมาเลยมันมาทางตาหูจมูกลิ้นกาย
อืม
<laughs> แต่มันมา มันมา มันหนักก็เบาอ่ะ
ครับเพราะอย่างบางคนนั่งสวดมนต์อยู่ดีๆอยู่ๆก็ร้องไห้เพราะว่าไปนึกถึงความหลังเนี่ย
ถูก
เศร้าเลยอะ
ใช่ ข้างหลังมันมองไม่เห็นนะข้างหลังหลังหลัง อย่าไปสนใจมัน
ครับ
ปล่อยมันละบอกเอ้ยข้างหลังมันไม่เห็นว่ะ จบแล้ว
อืม
คิดอะไรมาก
การนึกถึงความหลังหลวงตาก็บอกเหมือนการเคี้ยวเอื้องนะ
เออ ไม่ใช่ควายจะไปเคี่ยว <laughs> นึกแล้วก็เคี้ยวอย่างนั้นนะโอ้ยน้ำตาก็ไหลอยู่นั่นนะ
อืม คนรักเก่าอะ
อย่าไปเคี่ยวนะดูสิ ห้ามเคี้ยวเอื้อง
อ๋อแบบความรักเก่าความสุขครั้งก่อนอะไรเงี้ย
เออโอ้ย
อืม
จะไปคิดมันต้องคิดว่าไอ้ความสุขข้างหน้ามีอีกเยอะ
ครับ อ๋อ
มันต้องคิดอย่างนั้น เสือมันไม่กินซาก มันกินใหม่
เสือไม่กินซาก ครับ
ใช่พวกเสือพวกสิงมันไม่กินซากเก่าหรอกมันให้
อืม
มันมันให้ ไอสัตว์ที่กินซากมากิน
อ๋อเลยเป็นสมิงตอนนี้
ใช่
อ๋อมีสองสองตนสมิงตอนนี้นะ ทำไมหลวงตาถึงให้เราสวดมนต์เป็นรอบๆครับ
โอ้มันจะได้พักมั่ง แต่ที่จริงสวดมนต์ไปรอบๆเนี่ยเป็นการเปลี่ยนอิริยาบถเฉยๆรอบหนึ่งมันก็ ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหม
ครับ
แล้วก็พักอีกประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วนะ
อ๋อครับ
มันเป็นกรรมฐานที่ ต้องบังคับตัวเองนะ
อืม
คือเราไม่ได้บังคับใครจะสวดก็ได้ไม่สวดก็ได้ แต่ถ้าขี้เกียจก็นอนสวดก็ได้ที่ถ้ำก็ประจำ
ครับ
เขาขี้เกียจเขาก็เข้าไปในเต็นท์เขาก็สวดในเต็นท์นะ สวดไปสวดมาก็หลับไป ก็ยังดี ดีกว่ามานั่งคุยกัน
ครับ
ดีกว่ามาเล่นโทรศัพท์
อืม
ก็กินนอนสวดมนต์ตาม ตาม ตามข้อวัดที่เรา
เวลาตามข้อวัดครับ
มันก็ไม่มีปัญหาอะไรไง
เพราะอย่างคนที่อื่นที่เขาเข้ามาใหม่ๆนะครับเขาก็จะถามโหทำไม ของเราสวดมนต์เยอะจังอะไรเงี้ยสวดทีนึงเป็นชั่วโมง
โอ้ขนาดสวดเยอะขนาดยังยังเข้าไม่ถึงบทสวดเลยทุก ขนาดสวดทั้งวันทั้งคืนยังไม่เข้าเลย
ยังมีเรื่องเลย โอ้
ที่ร้องเพลงก็มันเข้าเลยล่ะ
อืม
เออ มันเหนียวอย่างนี้อย่างนี้ว่านะ
ครับ
มันไม่เข้า
อืม
ถ้าสวดมนต์เข้าแล้วมันจะเพลิน เข้าใจไหมเหมือนสู้ร้องเพลงอ่ะ
ครับ
ร้องเพลงกับสวดมนต์มันต่างกันตรงไหนล่ะ
อืม
ไม่ต่างกัน แต่มันชินนะชินทางโลกอ่ะ
ครับ
เวลาสวดมนต์ให้มันเพลินเนี่ยตู้ไม่อยากทำอะไรหรอก
ครับ
หลวงตาอยู่บนถ้ำไม่ได้ทำอะไรเลยตู้กินนอนสวดมนต์นะ ถ้าอยู่คนเดียวอ่ะไม่สวดก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็วิญญาณมั่งเดี๋ยวก็สัตว์มั่งขึ้นขึ้นลงลงอยู่นั่นน่ะ
อ๋อ
ใช่ไหม มันก็ต้องสวดนะ มันก็สวดมันก็ต้องแผ่แผ่ให้วิญญาณมั่งแผ่ให้สัตว์ที่ขึ้นขึ้นลงลงอ่ะ เอาเอามาเป็นพวกไง
อืม อืม
ถ้าเป็นศัตรูเดี๋ยวมันงาบเรา
ครับ
ก็เราเป็นพวกไง
คืออย่างสัตว์เนี่ยครับหลวงตาไม่ว่ามันจะดุร้ายแค่ไหนถ้าเราสวดมนต์ภาวนาแผ่ให้มัน มันก็ดีกับเราใช่ไหม
มัน สัตว์เนี่ย ที่มัน ที่มันเป็นอันตรายกับเราเพราะมนุษย์เนี่ย
สัญชาตญาณ
เห็นมันไม่ได้
ทำร้ายมัน
เห็นมันก็จะไล่มันตีมันฆ่ามันเนี่ยนะ
อืม
มันก็เลย เห็นไม่ได้ไง
อืม
ไอ้อย่างเราเห็นสัตว์เนี่ยเราแผ่เนี่ย บ่อยๆนะยังไงมันก็ไม่ทำอันตราย
อืม
งูเนี่ยมันไปเลื้อยใกล้ๆเนี่ยมันก็ไม่ทำอะไรเลย
ครับ อืม อ่าปีหน้าเป็นปีชงครับหลวงตาเราสวดมนต์นี่เราเราแก้ชงได้ไหมครับ
เราจะไปเชื่อ หลวงตาไม่เชื่อหรอกแต่ก็ไม่ได้ ว่าอะไร ใครจะชงอะไรก็ชงไปเถอะ แล้วหลวงพ่อท่านบอกไม่ให้ว่าใคร
ครับ
เขาบอกชงก็ชงมันเรื่องของเขาไม่ใช่เรื่องของเราแล้วแต่เราไม่ชง
อืม
แต่เราก็ชงอยู่นะเมื่อเช้านี่ก็ชงอยู่
กาแฟ
ใช่กาแฟ
ถ้าเราไปเชื่ออะไรแล้วเนี่ยครับหลวงตาก็เหมือนว่าเราไปให้น้ำหนักกับมัน
ถูกฮะ เราไปเชื่อเนี่ย
อืม
คือมันมีศรัทธาแล้ว
อ๋อ
อ๋อมันเป็นการทำร้าย
ครับ
ตัวเองด้วยนะ เป็นกังวลด้วยนะ
อืม
พอมีอะไรกรรมเข้าไม่ดีก็เป็นเพราะชงนี่แหละ
อ๋อมันก็ดึงไปอีกครับ
ใช่ไหม เออกรรมมันจะเข้าอยู่แล้วล่ะ
อืม
แต่มันมาปีชงพอดีอะ มันก็เลยเพราะนี่แหละอะไรประมาณนี้แหละ
ครับ เพราะไม่อย่างนั้นทุกคนที่เกิดปีเดียวกันก็แย่กันทั้งหมด มันก็มีคนที่ชีวิตดีก็มีตั้งเยอะตั้งแยะครับ
ถูกฮะ ถูกฮะ ถูกคนเกิดวันเดือนปีเดียวกันทำไม
อืม ครับ
กรรมไม่เท่ากัน
อืม
เออ คนเกิดพร้อมกับ คนรวยวันเดียวกันวินาทีเดียวทำไมมันจน
ครับ
เออเพราะกรรมล้วนๆไม่ใช่ทรง <laughs> ไม่ใช่ทรงถึงอะไรหรอกท่านบอก
กรรมล้วนๆ อืม
ท่านบอกให้ทำจิตให้เหนือพวกนี้
อืม
คือพรหม
ครับ
ทำจิตให้มันเบา มันจะรู้ มันรู้ทุกอย่างนะท่านบอก
อ่า ญาติธรรมถามมาครับ ว่าเขาเอารูปหลวงปู่รูปหลวงตาไว้ในหน้าจอโทรศัพท์นะครับ เขาถามว่ามันเหมาะสมไหม ว่าเขาก็ต้องเลื่อนถูๆไปทุกวันทุกวันอย่างเงี้ย
ไม่เห็นเป็นไรเลย
ไม่เป็นไรครับ
โอ้ เห็นเป็นไรล่ะมันคนละคลื่น
อืม ครับ
ในจอโทรศัพท์นะ มันก็อยู่ที่จอแหละ แต่ถ้าเรานึกเมื่อไหร่นะ ใช้จอโทรศัพท์รูปหลวงปู่เนี่ยมาเรียนสรรพวิชายังได้เลย
ครับ
เรียนได้ทั้งโลกทั้งธรรมด้วยอาศัยเนี่ย
อืม
ถ้าเข้าใจจริงๆเลยนะเพราะรูปเนี่ย เป็นสื่อ ของพลังงานของรูปนั้นๆนะ
ครับ
ใช่ไหมเออมันเป็นสื่อ
อืม
ถ้าเป็นถ้าเป็นรูปหลวงปู่นะมันก็เป็นสื่อบารมีท่านไง
<chuckles>
เป็นสายใยบารมีท่านอยู่ในรูป
ครับ
ทีนี้เราจะเรียนรูปเนาะเราจะเรียนเรื่องอะไรอ่ะ
อืม
เราก็ถามรูปท่าน โดยกำหนดเขาเรียกว่าโทรจิต
ครับ
โดยการอธิษฐาน
เพราะคนเราเนี่ยหลวงตาเคยชินกับการคิดมากนะครับ
คิดมากดีนะ ก็เปลี่ยนความคิด
อืม ครับ
คิดมาอยู่กับพระดิ คิดมาอยู่กับหลวงปู่ดิ
อืม
หลวงปู่ทำไมต้องเป็นอย่างนี้หลวงพ่อทำไมต้องเป็นอย่างนั้นอะไรประมาณเนี้ยทำไมหนูต้องเป็นอย่างนี้นิสัยอย่างนี้อะไรแบบนี้ก็อยู่กับท่านไง
อืม ครับ
แล้วมันก็จะมีความรู้สึก
อ๋อ เพราะอย่างเจตนาเราจริงๆแล้วเราก็เอาไว้เพื่อที่ว่าจะได้เปิดโทรศัพท์ปุ๊บเราจะได้มามองท่านเห็นหลวงปู่
ใช่ มันเป็นอนุสตินะ
ครับ
อนุสติพุทธานุสติธรรมาสังขานุสตินะ
อืม
ซึ่งเป็นกรรมฐานที่ จริตไหนก็ฝึกได้
ครับ
เนี่ยอนุสติเนี่ย บางคนว่า ถ้ามึงนะสวดมนต์เป็นกรรมฐานอะไร
อืม
เขายังไม่เข้าใจเลย
ครับ
ก็ตามอนุสติไง สติตามระลึกถึง พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไง
อืม
ก็อยู่ในบทสวดนะ
ครับ
บทสวดเหมือนกันหมดนะมันลิงหากันหมดเลยทุก แต่ตัวมีมีความรู้สึกในบทสวดบทใดบทหนึ่งมันไปกันหมดเลยฮะ
มันเป็นกระแสเดียวกันที่หลวงตาบอก
ใช่ ใช่
อืม
แต่ความหมายมันต่างกันแค่เอง
ครับ
มันเหนือชั้นก็บอกแล้วสวดมนต์เนี่ยเหนือชั้น ถ้าอยากให้เหนือ
ครับ
อยากให้ต่ำชั้นก็ได้ อยากให้เหนือชั้นก็ได้
อ๋อ ครับ
อยากให้พอดีชั้นก็ได้
ครับ อยู่ที่เรา
<laughs> เอาก็อยู่ที่เราไง
ครับ
เออ
อืม อ่า เขาทำธุรกิจครับหลวงตาเขาบอกว่าการทำธุรกิจมันก็ต้องมีการชิงไหวชิงพริบมันต้องมีเหมือนแบบว่าความเด็ดขาดความอดทนอยากถามว่าเราจะใช้กำลังจักรพรรดิเนี่ยในการช่วยทำธุรกิจได้อย่างไร
ไม่ยากหรอก ธุรกิจใช่ไหม
ใช่ครับ
หลวงตาว่าหลวงปู่ดีกว่า
เอาหลวงปู่
ใช่ เพราะจักรพรรดิเนี่ยมันมีตั้งแต่พระพุทธเจ้าองค์ปฐมมาองค์ปยองค์ข้างหน้า มันเป็นยุคที่ พระพุทธเจ้าเกิดมาเสวยบุญโพธิสัตว์เกิดมาเสวยบุญ
อืม
มันอยู่ระหว่างเสวยบุญ
ครับ
คนที่ คนที่จะเอาจักรพรรดิ มาเป็นประโยชน์ได้เนี่ยคือคนที่จดจ่อในบทสวด ไปเรื่อยๆเรียกว่าเป็นทิพยอำนาจ คือเอาบุญญาฤทธิ์จากจักรพรรดิมาใช้
ครับ
ท่านถึงบอกว่า จักรพรรดิคือบุญญาฤทธิ์ ตอนที่หลวงตาไปถามท่านอยากมีฤทธิ์น่ะ ท่านบอกว่าจะไปฝึกได้ไม่มีประโยชน์หรอกครับ เองฝึกได้เองก็ ประโยชน์คนเดียวนั่นแหละ
อืม
เองสวดจักรพรรดินี่แหละสวดแล้วก็เอานำจักรพรรดิมา คือนำบุญญาฤทธิ์ของท่านและอิทธิฤทธิ์ การจะนำมาได้นะก็คือคิดอะไรจะเป็นอย่างนั้นก่อน
ครับ
แม้เราคิดอะไรมันเป็นอย่างนั้นแสดงว่ากระแสของจักรพรรดิอยู่ที่เรา เวลาเราคิดไปอยากให้คนเห็นเราก็คิดไปเนี่ย คนก็จะเห็นเราตรงนั้นอ่ะ
อืม
จริงนะตัวเนี้ย
ครับ
ศาสตร์หลวงพ่อมีหลากหลายนะ
โอ้
ไม่อธิบายหมดแค่นั้นเอง
ครับ
ถ้าถ้ามีฐานเนี่ยโอ้ ลูกเล่นเยอะฮะ โคตรเยอะเลย
ต้องฝึกเอาเองนะครับ
อ้าวก็พิสูจน์เองไง ไม่พิสูจน์เองก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้ว <laughs> หลวงตาจึงไม่ไปไหนฮะ
ไม่ไปไหน
จับหลวงปู่องค์เดียวพอ
อืม
<laughs> ไม่ไปไหนหรอก
ไม่ไปไหนคือแน่วแน่อยู่กับหลวงปู่
ใช่ท่านมีทุกอย่างไง
อืม ครับ
ที่จะให้เราเรียน
ครับ
มีปัญหาว่าเราจะเรียนได้ไหมแค่นี้
ครับ
อยากเรียนอะไรก็ถามท่านเนี่ยเองอยากเรียนอะไรนะท่านก็จะถาม
อ๋อ ครับ
เรียนแล้วมีประโยชน์อะไร
อืม
บางอย่างท่านก็ไม่เรียนหรอก
เป็นโทษ
ถ้าเรียนไปแล้วมีประโยชน์อะไร
ครับอืม
ส่วนใหญ่ท่านจะเน้นเรื่องประโยชน์ ถ้าในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยประโยชน์กับตัวเองประโยชน์กับวิญญาณ ประโยชน์กับคนมีทุกข์ประโยชน์กับคนมีกรรม
ครับ
ให้ตัดกระแสของกรรมให้เปลี่ยนภพภูมิของวิญญาณที่ตกค้าง
อืม
ให้ปรับกระแสตัวเองให้มัน อายุยืนแก่ชาโรคน้อยคือให้เข้าใจตัวเองก่อน
ครับ
แล้วก็นำนะมา ให้มนุษย์ให้สัตว์ให้วิญญาณ เข้าใจไหม
อืมครับ
ตลอดเวลา
อืม
ที่มีลมหายใจเข้าออกทั้งกลางวันและกลางคืน
ครับ
กลางคืนก็ทำงานกลางวันก็ทำงาน ทำงานตอนมีชีวิต
อ่า
ตายแล้วทำไม่ได้
ครับ
ต้องรีบเกิด
ต้องรีบเกิด
ใช่ หลวงตาอธิษฐาน บ่อย ชาตินี้ถ้า เปลี่ยนร่างก็เกิดเลย ในพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะต่อภาษีด้วย
ครับ
กล่าวว่าจะวิ่ง ร้อยคูณร้อยเลยอ่ะ
โอ้โห แล้วพวกเราวิ่งตาม
ก็ตามที่ ถ้าจะตามก็ตามถ้าไม่ตามก็ตัด ตามได้ก็ตาม อย่าไป อย่าไปหลงรอยกันแล้วกัน